ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ตอน เชื่อแล้วทำไมคนไทยถึงศรัทธาหลวงปู่สวง เพราะปาฏิหาริย์จึงนำมาซึ่งความศรัทธา ในขณะนี้ความศรัทธาที่สาธารณชนที่มีต่อหลวงปู่สวงได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัด นับวันยิ่งขยายออกไปเรื่อยๆ แม้ว่าตอนนี้หลวงปู่จะนอนนิ่งสงบอยู่ในโลงแก้วณวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ตาม แต่ดวงจิตของหลวงปู่ไม่ได้หยุดนิ่งตามสังขารที่นอนนิ่ง แต่ดูเหมือนว่าความศรัทธากลับสวนทางกัน เพราะผู้ที่ศรัทธากลับเพิ่มจำนวนมากขึ้นและกระจายไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ก็ยังคงสำแดงฤทธานุภาพให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเวลา เหมือนในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศลาว คุณเพชรเป็นอีกท่านหนึ่ง ที่ไม่เคยมีความสนใจหรือว่ารู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย แต่ด้วยความบังเอิญที่ได้เห็นความศรัทธาของคนไทยที่มีต่อหลวงปู่สวงจาก YouTube จึงเข้าไปค้นหาภาพหลวงปู่สวง เพื่อจะปริ้นรูปภาพหลวงปู่ออกมาเพื่อจะขอดูหน้าชัดๆอืม
ปริ้นออกมา ปริ้นสองครั้ง มันบ่ติดเลยรูปหลวงปู่
อ่า หรือจะเป็นความต้องการของหลวงปู่สวงที่อยากจะเห็นความศรัทธาของคุณเพชร
ไปจุดธูปกลางแจ้งเลย
อืม
และขอขมาหลวงปู่ ถ้าหากว่าหลวงปู่ฮักหรือศักดิ์สิทธิ์แท้จริง ก็ขอให้ข้าพเจ้านี่พิมพ์รูปหลวงปู่ออกมาให้ได้
เรื่องราวของความศรัทธาหลวงปู่สวงนั้นไม่ได้มีเพียงแค่นี้ เรามารับฟังเรื่องราวอย่างละเอียดผ่านการสัมภาษณ์ตรงจากนครเวียงจันทร์กันเลยครับ ตอนแรกเริ่มศรัทธาหลวงปู่ยังไงไปเจอที่ไหนหรือยังไงอ่ะ
โอ้ ถ้าจะเว้าเรื่องอันนี้นะก็มันมันเป็นความเชื่อของบุคคล
ใช่ใช่
อ่าเฮียอลิไซเนาะในในที่ที่พวกเฮาชาวพุทธนี่นะ
อืม
เรื่องการการศรัทธาเนาะอาจารย์เนาะอันนั้นน่ะเฮียอลิไซเนาะ
อืม อืม ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นแล้ว อ่าเบื้องต้นนี้ในตัวข้าพเจ้ากับครอบครัวนี่ อ่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วไปนั่งสมาธินำครูบาอาจารย์ที่ อ่าฝั่งไทยอยู่ที่อุดร
เหรอ
นั่นแหละ นะ เออเป็นคนไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทุกศุกร์เสาร์ถ้าบ่ถ้าบ่ติดเวียกงานเออ
อืม เหรอ อ๋อ
แล้วอยู่ๆก็ก็มาฟังรายการ อ่า YouTube นี่แหละ
อืม
อาจารย์เป็นคนที่แสวงหาเรื่องการการอยากรู้ว่าการปฏิบัติธรรมแบบใดแบบใดนะ
อืม เออเออ
ก็บ่แม่นว่าเพื่อจะบรรลุทุกสิ่งทุกอย่างหรอกอาจารย์แต่ว่าเพื่อให้การขับเคลื่อนอ่า
ดีขึ้น
ธุรกิจกิจการของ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 ครอบครัวให้มันเดินเล่นมันสะดวกนั่นแหละอาจารย์
อืม
และส่วนตัวข้าพเจ้าจึงมา search
อืม
ใน YouTube
อืม
มาใน YouTube แล้วมาติดตามใน YouTube แล้วอ่ามันมีรายการของของเฮียอลิชัยนี่แหละ
เออ
เออแล้วจึงได้ฟังแต่ละ อี พี อี พี แต่เริ่มต้นมาพูดแหละ
เหรอ
เออเฮียอลิชัย ฟังมาฟังมาแล้วก็เกิดความศรัทธา แล้วเพราะฉะนั้นก็ที่ที่ความศรัทธาก็มันอยู่ในระหว่างก่อนก่อนก่อนช่วงโควิดนะ
อืม เหรอ
เฮียอลิชัย ตัวข้าพเจ้าเองก็จึงศรัทธาแล้วก็จึงได้ เข้าไป search ใน Google แล้วเอาเอาเอารูปหลวงปู่มาอยากได้รูปหลวงปู่มาบูชาเฮีย
อืม เออเออเออ
ในเมื่อนั้นก็ก็ search เข้า YouTube แล้วเห็นรูปหลวงปู่แล้วก็เลือกเอารูปหลวงปู่แล้วก็
อืม อืม
แล้วก็มา มาลงใส่คอมแล้วก็สั่งปริ้น
อืม
แต่ว่าความ ความอันนี้มันความเชื่อของบุคคลนะ
เออเออ
อ่าอ่าเฮียอะไรไซ
ครับครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ามาสั่งสั่งพิมพ์ปริ้นออกมาปริ้นสองครั้ง
อืม
มันบ่ติดเลยรูปหลวงปู่
อ่า
อ่ะ
อืม
แล้วจึงได้นึกถึงว่าอ้าวอยู่ใน YouTube ของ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 เฮียไอริไซว่า
อืม
ต้องได้ขอขอจุดธูปให้หลวงปู่
ขอเขา อืมขอก็มา
เออขอขมาก่อนสิบหกดอกก่อนแล้ว ตัวข้าพเจ้าก็ได้ไปเอาธูปมาแล้วก็ได้ไปจุดธูปกลางแจ้งเลย
อืม
แล้วขอขมาหลวงปู่ถ้าหากว่าหลวงปู่หาก ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงก็ขอให้ข้าพเจ้านี่พิมพ์รูปหลวงปู่ออกมาให้ได้
อืม
ไปจุดธูปมาปั๊บแล้วก็มามาพิมพ์ออก
อืม
อ่ามาปิ้นออกแล้วก็ถือว่าปิ้นออกเลย
เหรอ
เออ
อืม
อ่า อันนี้อันนี้เป็นครั้งทำอิฐนะ
ครั้งครั้งแรกเหรอครับ
เออครั้งครั้งแรกเพราะฉะนั้นแล้ว หลังจากได้รูปมาแล้วก็มาใส่กรอบแล้วก็บูชาบูชาหลวงปู่แล้วก็ได้เอา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบคือกับอยู่ใน
อืม
YouTube ของของเฮียไอเลไซให้แหละเนาะ
ใช่ใช่อืม
เออแล้วก็บูชาแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ในห้องพระแล้วก็ว่าถ้าหากว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงคือกับอยู่ใน YouTube เฮียไอเลไซบอกว่า
อืม
อ่าแล้วต้องท้าท้าหลวงปู่นะ
ท้าเลยเหรอฮะ
เออ เออท้าเลย
เออท้ายังไงท้ายังไง
ท้าเลยท้า ท้าท้าว่า หลวงปู่ถ้าหากหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงก็ขอให้หลวงปู่แสดงอภินิหารให้ลูกเต้าเบิ่งนะถ้าหากว่าลูกเต้ามีเป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นลูกหลานหลวงปู่ตั้งแต่อดีตชาติ
อืม อืม
อ่าเอารูปมาบูชาได้ประมาณ ประมาณเดือนกว่านี่แหละ
เหรอ
เนี่ย
อืม
เออแล้วก็มันมัน มาเมื่อก่อนตัวข้าพเจ้าเองบ่บ่ฮู้ว่าในการแต่งขัน
อืม
คารวะเนี่ยมันมีขันห้ากับขันแปด
ใช่อืม
เนาะ
อืม
เออแล้วเอาแต่งขันห้าขันแปดไว้ไว้ในห้องพระนะแล้ว
อืม
<coughs> ขันมันเป็นขันพลาสติกนะ
อืมอืมอืม
เนี่ยอะไรใส่
ครับ
เนาะบ่แม่นบ่แม่นจะเอาไฟไปจูดได้ง่ายๆนะเนี่ยอะไรใส่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เออแล้วแล้วเทียนกับขันมันก็ห่างกันประมาณสี่สิบเซนพุ่นนะเฮีย
ห่างกันเยอะนะ
อ่าเทียนไต้นะผมยังมีวิดีโอยังมี
อืม
รูปถ่าย
เหรอ
เออ
อืม
แล้วแล้วเทียนมันเป็นเทียนเล่มบาท
อืม
อ่าพอเพราะฉะนั้นในเมื่อที่ว่าตัวข้าพเจ้าเองได้ได้ นั่ง สมาธิ ตอนเช้านะเนี่ย
อืม
เนี่ยเลยแสนั่งอาจจะแม่นประมาณชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงเนี่ยแหละมันมันมีจิตใจฮ้อนออกอยากให้ออกออกสมาธิเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตัวข้าพเจ้าเองก็ได้ออกจากสมาธิมาปั๊บอ้าวมาปั๊บเห็นไฟไหม้ขันแปดเลยลุกวัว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 วับขึ้นเลย
เหรอ อืม
โอ้ อ้าวโอ้โหตกใจแล้วก็ ต้องขอประทานโทษนะว่าว่าต้องเอาปากนี่โดดเป่าเลยแล้วเป่าเพื่อให้ให้ควันไฟมัน
อืม ให้ดับ อืม
ไปดับ
อืม
เป่าบาดเดียวนึงนะ
อืม
เนี่ยมอดมาเลยแล้วก็ควันกุ้มมาเลยโอ้โห
อืม
แล้วแล้วตัวข้าพเจ้าเองมาเบิ่งการไหม้ของของของขันนะ
อืมอืม
ถ้าไหม้มันต้องไหม้ไหม้ไหม้ก่อน เนี่ยอะไรใช่เพราะเพราะขันมันไหม้เป็นไม้อัดบางๆแล้วมันไหม้แต่ตีนขันขึ้นมาเลยเฮีย
อืมอืมอืม อืม อืม
แต่ไม่เฉพาะกองนะเฮีย ในเทียนกับดอกไม้ยังคือเก่านะยังสภาพเดิมนะเฮีย
เหรอ ไม่เฉพาะขันเหรอ
อ่า ไม่เฉพาะขันเลยเฮีย
อืม เทียนก็อยู่ห่างกันด้วยเหรอ
ห่างโอ้ยห่างประมาณสี่สิบเซนเฮีย
เหรอ เอ๊ะ
แล้วมัดไฟมัดไฟแม่นอย่างที่จะไปไปเต้นถือแล้วให้ไหม้
อืม
เออ โอ้ ตัวข้าพเจ้าเองก็ตกใจแล้วก็เอิ้นเอิ้นเอิ้นอ่าภรรยามาถ่ายรูปว่าอ้าวมาเบิ่งเลยหลวงปู่แสดงอภินิหารแหละ
อืม อ๋อที่เราที่เราท้าไว้หรือไงใช่ไหม
เออทาไป
ก็เลยเกิดอันนี้ขึ้นมาเลย
นะ อันนั้น เกิดอันอันนี้ขึ้นมาเลยก็ถือว่าให้ให้เป็นความเชื่อศรัทธาไปอีก
อืม
เนี่ย
ครับ
อันอันอันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าอันนี้อันนี้เป็นเฉพาะความ
ใช่ใช่
ความศรัทธาของของของตัวข้าพเจ้าเองเนาะเฮียเนาะอันนี้เนาะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
เออ
มันอยู่ที่ความศรัทธา
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ววันนี้
อืม
เออและเป็นครั้งที่สามครั้งที่สามแล้วข้าพเจ้าจะจะผลิตยาสูบส่งไป ต่างประเทศนะ
เหรอ
ยาสูบเนี่ยเออยาสูบเนี่ย
อืม
แล้วได้เอายาสูบแต่ละยี่ห้อที่จะผลิตหัน
อืม
ไปใส่ขันแล้วไปยกให้ต่อหน้าหลวงปู่ว่าหลวงปู่
อืมอืม
ถ้าลูกจะได้ผลิตยาสูบยี่ห้อนี้เพื่อส่งออกขายก็ขอให้หลวงปู่ฮัมฮู้
อืม
แล้วตัวข้าพเจ้าเองได้เอายาสูบหันมาไต้ให้หลวงปู่แล้ว
จุดจุดด้วยจุดจุดด้วยใช่ไหม
จูด
อ่าใช่ถูกถูก
เออจูดด้วย
ถูกต้อง
ระหว่างระหว่างการจูดระหว่างขันขันที่เอาใส่ อาณา
อืม
ยาสูบเนาะที่ที่ที่เป็น ภาษาลาวเออแล้วตุดเป็นตุดเป็นตุดนะนะเป็นซองนะ
เหรอ อ๋อ
มันก็ใกล้กันมันก็ใกล้กัน มันไกลกันประมาณ สามสี่สิบเซนนี่แหละเฮีย
อ๋อ
พอพอ
จากบุหรี่กับซองบุหรี่ที่ใส่ใส่บุหรี่เหรอห่างกัน
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละเฮีย
อืมอืมอืม
เมื่อเพราะฉะนั้นพอจูดปั๊บ เอากอกยาสูบไปวางปั๊บ
อืม
มันมีเสียงแตกตั้มมาคือกับก้อนหินเลย
เหรอ
อ่า
อืม
โอ้ผมอ่าตัวข้าพเจ้าเองก็จนตื่นอ้าวมันมันไม่หนังว่ามันมาแตกว่ะ
อืม
อืมแล้วแล้ว แล้วเต้นก้อนหินดังเปรี้ยงมาตกใส่ใส่ใส่พานที่ที่เอาใส่อันบุหรี่ที่
เหรอ
เอา บูชาหลวงปู่นะ
อืม
แล้วมาซอกบ่เห็นอาจารย์
ฮะอะไรนะ
บ่เห็น แล้วมาซอกอันนั้นนะก้อนหินที่มันตกมาใส่พานที่มันดังดังดัง
เออเออ เออ
ไปบ่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นก้อนหิน
เนาะ ไม่เห็นก้อนหินเลยอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว อันนั้นก็ยังบ่เชื่ออยู่จุดกอกที่สองบัดนี้
อืม
นะ กอกที่สองก็เป็นแบบเดียวกันเลย แตกต่ำเป็นก้อนหินเต้นมาพานคือเก่า
อืม แต่ว่าไม่เห็นก้อนหินเหรอ
อ้าว บ่เห็นก้อนหิน
อืม
เนี่ย เออมันมันก็แปลกเลยอ้าว ว่ะมันก็แปลกโอ้แสดงว่าหลวงปู่ห้อมฮูแล้วว่ะ
เออเออใช่
อันนะเออเออเฮียลิไซมันเป็นแบบนั้น
อืม อืม
เนาะอืมแล้วเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเองก็ได้อ่าตั้งจิตว่าหลวงปู่อ่าถ้าหากว่าลูกนี่ห้ำฮูแล้วว่าหลวงปู่อ่าศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงแล้วถ้าหากว่า
อืม อืม
เกิดประเทศเปิด วันใดลูกจะขอไปกราบ
อืม
สรีระหลวงปู่ที่วัดไพรพัฒนา
จากคนที่ไม่เชื่อ ไม่รู้จักหลวงปู่สวงเลย กระทั่งได้เจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนเกิดความเชื่อและศรัทธา และตั้งใจไว้ว่าจะต้องมากราบสรีระหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษให้ได้ ในคลิปหน้า เราจะมาดูกันว่า หลวงปู่สวงจะให้คุณเพชรได้เดินทางมาประเทศไทยดังที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ อิลิเมียอองสวงสัมปันโด อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ